อืม เป็นกับข้าวที่น่าทานวันนี้ร้านข้าวแกงปิดอยู่ซิจะไปซื้อผักอยากกินผักแบบว่า
เออผักฉ่ำๆเนาะ
อุ้ย ใช่จะไปซื้อผักแล้วร้านนางปิดไง อันนี้คือแกงอะไรอย่าง
แกงพริก
แกงพริกนะเจ้าอ๋อ สวัสดีเจ้านะเจ้าวันนี้มาพบกับพี่วายโยแหมแล้วนะเจ้าวันนี้ต้องอู้กำเมืองเนอะเพราะว่าจะทานอาหารเหนือพอดีว่าเมื่อกี้ แอบไปซื้อเอ่อแกงผักกาดใส่ไก่นะเจ้าแล้วก็วันนี้ก็จะกินข้าวนึ่งนะเจ้านะครับเดี๋ยวเราจะกิน บ่ต้องหลบอุสิตา นะเจ้าแล้วก็ มีน้ำพริกนะคะที่เขาส่งมาให้กิน แล้วก็น้ำพริกตาแดง หน่อซื้อมาน่ากินมากนะคะโอเคเดี๋ยวมาถึงตอนชิมกันเลยแล้วกันเนาะ แซ่บนัว โดยการเปิดมือน้ำพริกก่อน นี่พานุมีนะน้ำพริกอ่ะ อืมใช่เหรอนะฮะ ก็สมาชิกคุ้นเคยค่ะน้องอุสิตานะคะน้องอุ๋ยนะคะน้องอุ๋ยผ่าหียังตอบคำถามไป
เออคิดได้ไงอ่ะ
ผ่ายัง
น้องอุ๋ยผ่ายังนั่นอ่ะ
คิดได้ไงถามว่าอุ๋ยผ่าหีหรือยังอืม
อุ๋ยตอบไปเลยค่ะว่า
เฮ้ยนะ ตอบไปเลยตอบไป
ผ่าแล้ว
เออนั่นแหละจบ
ดูสิ
<laughs> ผ่าแล้ว
คิดว่าคิดว่าผ่าไหม
ก็คือเขาเขาคิดว่าเราจะไม่ผ่านนมไงแต่ว่าผ่าหี
ไม่เขาเห็นแล้วเห็นละมุนหรือเปล่า
อืมนะคะแล้วก็น้องไอซ์ค่ะ วันนี้มาร่วมแจมกับครัวพานุเขาแล้วก็พานุค่ะพานุกินอะไรอย่างเจ้า
นี่จ้ะกินน้ำพริกกับหน่อไม้อยากกินปลาหมึกปลาหมึก
อืม ปลาหมึก
จะหมดแล้วสั่งมาโลนึงของพี่ทอม
อืมนักก็แล้วก็พักจิลาค่ะ พักจิลากินอะไรอย่าง
ปลาหมึกทำอร่อยมาก
อร่อยอร่อยปลาหมึกอร่อยอ่ะอ่ะ
อร่อยจริงๆ
confirm
อ่ะไปซิ
confirm ไม่ได้ฉีดยา
ไม่กินปลาแต่ว่ากินกิน
ปลาหมึก ปลาหมึกมันจะเป็นเหมือนหีแต่มันอร่อยเนาะ
ไม่
ไม่ใช่แต่
ไม่เหม็นเนาะ
เหม็น
แต่แต่
อันนี้ไม่เหม็นอันนี้
เหม็นนะ
แต่เจ้านี้เจ้านี้ไม่เหม็น
ไม่เหม็น
เพราะมันใหม่ไงมันไม่
จริง
มันใหม่ใช่สั่งมาโลนึงกินไม่ถึงอาทิตย์จะหมดแล้ว
เหม็น โอเค ปลาหมึกคืออร่อยจริงมันจืดไงเพราะมันใหม่ ที่ทอดเหม็นๆคือมันเก่าแล้วถ้า ปลาหมึกใช่ไหม แล้วจิ้มจิ้มตาแดงน้ำพริกตาแดงอย่างเงี้ยอ่ะจิ้มตาแดงแล้วก็เออ แล้วก็ข้าวเหนียว เหมาะขนาด หนังอ้วน หน่อพริกตาแดง อืม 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 ปลาทู อืม
ที่อุดรมีของแม่บอกนะลูกแม่
หรอ
รายการนะ